ขณะที่นายกรัฐมนตรีเมื่อวาน ก็ปรากฏว่าไปประชุมที่กระทรวงการคลังท่านผู้ชมฮะ ท่านนายกย้ำว่าใช้ทุกวินาทีในการแก้ปัญหานะ ใช้ทุกวินาทีในการแก้ปัญหา ที่สงขลาเนี่ยมอบหมายร้อยเอกธรรมนัสและมีอำนาจสั่งการเปรียบเสมือนเป็นนายกรัฐมนตรีเลยทีเดียว
รัฐบาลไม่ได้ นิ่งนอนใจนะครับแล้วก็ได้ใช้เวลา ทุกวินาทีในการเร่งดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบภัยอยู่นะครับในขณะนี้นะครับทาง ผมก็ได้ขอให้ทางท่าน รองนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านก็คือท่านพิพัฒน์รัชกิจประการซึ่งเป็นรัฐมนตรีคมนาคมด้วยแล้วก็ท่านธรรมนัสพรหมเผ่านะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยตอนนี้ทั้งสองท่านประจำอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุมาหลายวันแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการสั่งการดำเนินการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ดำเนินการในการทำให้ระดับน้ำเนี่ยให้ลดลงไปให้เร็วที่สุดพร้อมทั้งการ สั่งการให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับได้รับทราบมาว่าสถานการณ์ในพื้นที่นะกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นและนอกจากนี้ผมยังได้ออกคำสั่งนะครับให้ทางรองนายกรัฐมนตรีแต่ละท่านเนี่ยได้รับผิดชอบในเขตจังหวัดที่เกิดน้ำท่วมนะครับในปัจจุบันนี้นะครับโดยสรุปก็คือท่านรองธรรมนัสก็จะสามารถสั่งการ นะครับเปรียบเสมือนเป็น นายกรัฐมนตรี เป็นข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับท่าน พิพัฒน์ท่านโสพลท่าน สันติรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้รับการมอบหมายให้ไปดูแลในจังหวัดแต่ละจังหวัดที่สามารถสั่งการในนามรัฐบาลหรือ สั่งการในนามของนายกรัฐมนตรีได้เลยนะครับ
สั่งการในนามนายกรัฐมนตรีได้เลยรัฐมนตรีแต่ละจังหวัด ที่มอบหมายให้ลงไปในพื้นที่ ช่วงหนึ่งนายกกำลังจะออกจากกระทรวงการคลังกลับไปทำเนียบ นักข่าวก็เริ่มถามถึงประเด็นเรื่องการพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหลังน้ำลด รวมถึงข่าวการย้ายนายอำเภอหาดใหญ่ น้ำตรีก็ไม่ตอบคำถามบอกแต่เพียงว่าไปประชุมก่อน ช่วงเย็น ท่านผู้ชม ก็ มี
ลงสิลง โอ้ เดี๋ยวขอกลับไปครับ
ท่านนายกครับตอนนี้เริ่มเหมือนว่ามีศพลอยขึ้นมาจาก
ท่านนายกคะจะสามารถเริ่มเยียวยาได้เมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวรีบกลับไปประชุมก่อน
อย่าดันกระจก
ช่วงหนึ่ง น้ำตีตอนเดินเข้าออกอยู่ที่ทำเนียบ นักข่าวก็ถามถึงการลงพื้นที่ ก็เข้าใจว่าจะลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ 4 ในวันนี้นะครับท่านผู้ชม
วันนี้สถานการณ์เริ่มจะดีขึ้นแล้วเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไหมคะ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ลงครับลงแต่เช้า
ตอนนี้กำลังดำเนินการ
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงพื้นที่ครับ แล้วก็เรื่องความช่วยเหลือ ต่างๆนะครับงบประมาณต่างๆ ก็เนี่ยได้หารือกับทางท่านผอ.สำนักงบประมาณแล้ว
ที่ท่านนายกบอกว่าต้องเร่งเยียวยาช่วยเหลือเนี่ยค่ะ ระหว่างนี้จะมีการพูดคุยกับประชาชนเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวฟัง ทีม ของสปกชเนี่ยแถลงก็จะแถลงวันละ2 ครั้งนะครับ ตาม ข้อสั่งการของผมนะ ตรงนั้นจะมีรายละเอียดซึ่งจะมีความชัดเจนนะครับ จะได้ไม่ต้องไปฟัง ข่าวจากแหล่งอื่นๆเพราะว่าตรงนี้จะอัปเดตที่สุดครับ
นี่แหละฮะ ก็ให้มีการแถลงวันละสองรอบสปก.ชุดที่มีคุณภราดรคุณสิริพงษ์ และก็ท่านอื่นๆ เป็นสปก.ส่วนกลาง